สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ช่องการติดต่อนะคะ เบอร์โทร 0659467028 ค่ะ หรือ ID Line 0659467028 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 99 นะคะ รายการละ 300 บาท มาชมพระกันค่ะ รายการแรกนะคะ ในการที่สองนะคะ รายการที่สามค่ะ รายการที่สี่นะคะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่6นะคะ รายการที่7ค่ะ ดูแล้วชอบดูแล้วใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ